สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของยอดนักชกฮีโร่เหรียญเงินโอลิมปิกสำหรับนักชกท่านนี้ก็คือคุณขาวผ่องสิทธิชูชัยอดีตนักชกเหรียญเงินจากกีฬาโอลิมปิกครั้งที่ ยี่สิบสาม ที่นครลอสแอนเจลิสสหรัฐอเมริกา ตามประวัติคุณขาวผ่องสิทธิชูชัยมีชื่อจริงว่าคุณทวีอัมพรมหาเกิดเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยสอง ปัจจุบันอายุได้ หกสิบห้า ปี เกิดที่ตำบลบ้านแลง อำเภอเมือง จังหวัดระยอง เป็นลูกชายของคุณพ่อสง่า คุณแม่ทวินอัมพรมหา เริ่มก้าวเข้าสู่วงการมวยเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ เนื่องจากคุณพ่อสง่าเป็นคนที่ชื่นชอบกีฬามวยเป็นอย่างมาก และก็ปลูกฝังเชิงมวยให้ตั้งแต่เด็กๆ แต่คุณพ่อก็ด่วนมาจากไปตั้งแต่เด็กชายทวีเรียนอยู่ชั้นป สี่ เมื่อขาดเสาหลักของครอบครัว ความเป็นอยู่ของบ้านที่มีแม่และลูกอีกหกคนก็เริ่มขัดสนมากขึ้น เงินทองก็ไม่มี ชีวิตความเป็นอยู่ก็เริ่มลำบากมากขึ้น จึงทำให้พี่น้องทุกคนเริ่มดิ้นรนเพื่อที่จะหารายได้มาช่วยครอบครัว เด็กชายทวีเองก็เช่นกัน ด้วยวัยเพียง สิบสาม ปี เด็กชายทวีก็เริ่มต้นชกมวยไทยในชื่อทวีศักดิ์ลูกฝอลอ การชกมวยครั้งแรกของทวีศักดิ์เหมือนฟ้าจะช่วย พอเริ่มชกไปสักพักคู่ชกดันหมดแรงเป็นลมเสียก่อน การชกมวยในครั้งนี้ทำให้เด็กชายทวีได้รับเงินมา เก้าสิบ บาท ต่อมาก็ได้ย้ายไปอยู่ที่ค่ายสิทธิชูชัยของครูชีพ ชูชีพชัยมงคล และก็ได้ใช้ชื่อใหม่เป็นขาวผ่องสิทธิชูชัย ครูชีพเพียรพยายามสร้างขาวผ่องให้เป็นนักมวยที่มีชื่อเสียงในสังเวียนภาคตะวันออก ซึ่งขาวผ่องเองก็ไม่ได้ทำให้ครูชีพผิดหวัง เพราะว่าตั้งแต่ชกมาก็ไม่เคยแพ้เลยสักครั้ง ต่อมาก็ได้มาชกที่สนามมวยลุมพินี จากนั้นขาวผ่องก็ได้ปะทะนักมวยฝีมือดี มีชื่อเสียงของสนามมวยลุมพินีมากมายหลายคนเช่น พุทธผาดน้อยวรวุฒิ วิชาน้อยพรทวี แล้วก็ผลัดกันแพ้ชนะกับสกัดพรทวี และก็ดีเซลน้อยชอธนสุการ และก็ได้ครองแชมป์รุ่นเฟเธอร์เวทประเภท หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์ ขาวผ่องเริ่มชกมวยสากลในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ตอนนั้นก็ยังชกมวยไทยอยู่เลย จากการชักชวนของร้อยโทไฉนผ่องสุภา แล้วก็ขึ้นชกในนามสโมสรโอสถสภา แล้วก็สามารถคว้าแชมป์มวยสากลชิงแชมป์แห่งประเทศไทยและอีกหลายรายการเช่นเหรียญเงินเอเชียนเกมในปี หนึ่งเก้าแปดสอง ที่ประเทศอินเดีย เหรียญทองซีเกมในปี หนึ่งเก้าแปดสาม ที่ประเทศสิงคโปร์ ทำให้ได้มีโอกาสไปชกมวยกีฬาโอลิมปิกที่สหรัฐอเมริกาเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เป็นครั้งแรก ซึ่งคุณทวีเองก็ได้ไปชกในรุ่นไลท์เวลเตอร์เวท หลังจากนั้นคุณทวีหรือขาวผ่องก็ได้ฝ่าด่านนักสู้จากประเทศต่างๆ ไปจนถึงรอบชิงชนะเลิศ แต่ก็ต้องมาแพ้กับเจอรี่เพจจากสหรัฐเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม ปี สองพัน พันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด แล้วก็ได้เหรียญเงินกลับมาฝากพี่น้องชาวไทยจึงทำให้คุณทวีกลายเป็นคนดังในชั่วเวลาข้ามคืนจากนั้นก็ได้มีผู้สร้างภาพยนตร์สร้างภาพยนตร์ชีวประวัติของคุณทวีอัมพรมหาแล้วก็ใช้ชื่อเรื่องว่าขาวผ่องเจ้าสังเวียนซึ่งก็นำแสดงโดยคุณทวีอัมพรมหาพอได้เหรียญเงินกลับมาทางบริษัทโอสถสภาจึงได้รับคุณทวีเข้ามาทำงานในตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายประชาสัมพันธ์จนถึงวันที่เกษียณอายุซึ่งในตอนนั้นก็ได้เป็นผู้บริหารทีมฟุตบอลของบริษัทด้วยก็คือทีมโอสถสภาแล้วก็ยังได้เป็นผู้บรรยายร่วมในรายการมวยต่างๆอีกหลายรายการทั้งช่องสามช่องห้าช่องเก้าคุณทวีมีผลงานการแสดงละครประมาณสิบกว่าเรื่องเช่นเรื่องร่มฉัตรนายขนมต้มสาวน้อยป่าแป้งเฉลยศึกเป็นต้นสำหรับชีวิตปัจจุบันคุณทวีและครอบครัวก็มีความเป็นอยู่อย่างสุขสบายไม่ได้เดือดร้อนอะไรแล้วก็ยังอยู่ในวงการมวยเหมือนเดิมตอนนี้ก็อยู่ที่จังหวัดระยองแล้วก็ยังได้ก่อตั้งสมาคมนายขนมต้มซึ่งคุณทวีเป็นเลขาสำหรับสมาคมก็จะคอยช่วยเหลือนักมวยเก่าที่ลำบากเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยไม่มีเงินรักษาทางสมาคมก็จะช่วยเหลือสำหรับชีวิตส่วนตัวนั้นคุณทวีอัมพรมหาก็ได้สมรสกับนางณัฐทิพาและก็มีลูกด้วยกันสองคนเป็นชายหนึ่งคนหญิงหนึ่งคนซึ่งลูกสาวของคุณทวีก็สวยน่าดูเลยนะครับนี่คือเรื่องราวโดยย่อของคุณทวีอัมพรมหาหรือขาวผ่องสิทธิชูชัยฮีโร่เหรียญเงินจากกีฬาโอลิมปิกถ้าว่ามีตรงไหนผิดพลาดอย่างไรนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับขอบคุณครับ